ลัคนาราศีใดมีเกณฑ์ได้เงินสดก้อนใหญ่โดยสุจริต การสอบข้อเขียนจะสมหวัง คนรักเอาใจใส่มากกว่าปกติ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง วันนี้เราจะมาตรวจดวงของลัคนาราศีกันนะคะ ท่านผู้ฟังโปรดทราบตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยยึดถือว่า แรงดึงดูดระหว่างดาวพระเคราะห์มีอิทธิพลต่อชีวิตและจิตใจ และการกระทำของมนุษย์แต่ละคน ดาวพระเคราะห์โคจรเคลื่อนที่ไปแต่ละวันจะมีอิทธิพลต่อลัคนาผ่านเรือนชะตา ลัคนาราศีอะไรจะหาได้จากการผูกดวงทำดวงชะตา โดยใช้ข้อมูลวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดทำดวงชะตาขึ้น ดังนั้นท่านจะต้องรู้ว่าลัคนาในดวงชะตาของท่านอยู่ในราศีอะไรเสียก่อน จึงค่อยอ่านคำทำนายจากลัคนาราศีนั้น ลัคนาราศีเมษ วันนี้ท่านไม่ควรอ่อนไหวกับอะไรก็ตามที่เป็นอุปสรรคในชีวิตของท่าน การเงินจะมีรั่วไหลหรือรับน้อยกว่าจ่าย หรือบางครั้งท่านจะโมโหร้ายจนขัดลาภของตนเองอีกด้วย คนรักจะเอาใจใส่ท่านมากกว่าปกติ การงานมีแต่เรื่องติดขัดไม่ราบรื่น โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับอหังสาริมทรัพย์ต่างๆ จะมีปัญหามาให้แก้เสมอ ลัคนาราศีพฤษภ วันนี้ท่านทำดีมักไม่ค่อยได้ดี จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในเรื่องที่ดิน ที่อยู่ ที่อาศัย หรือมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับทรัพย์สินเงินทองของท่านอย่างคาดไม่ถึง ผู้ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อท่านจะห่างเหิน ไม่สนใจนำพาอะไรกับท่านชั่วคราว ข้าวของมักแตกหักเสียหายง่าย โดยเฉพาะข้าวของที่ใช้กับศัตรูมาก่อน ลัคนาราศีเมถุน วันนี้ท่านจะแสดงความรู้หรือความคิดเห็นจากประสบการณ์ที่มีอยู่ตามฐานะหน้าที่ ถ้าเป็นการบรรยายทางวิชาการ หรือมีโอกาสให้ผู้ฟังซักถามด้วยก็จะยิ่งได้ผลดี การเจรจาต่อรองแก้ปัญหาต่างๆจะเริ่มคลี่คลาย ทำให้เหตุร้ายหนักเป็นเบาได้ ได้ลาภเป็นของสวยงามหรืองานศิลปะที่ท่านอาจจะไม่ได้ชอบนัก ลัคนาราศีกรกฎ วันนี้ท่านอารมณ์รุนแรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักหรือเรื่องชังก็ตาม เป็นการยากที่จะใช้สติปัญญาควบคุมความรู้สึกอ่อนไหวของตัวท่านไว้ได้ ไม่เหมาะที่จะต้องท่องเที่ยวทางน้ำ โดยเฉพาะคนที่ว่ายน้ำไม่เป็น ไม่ว่าท่านต้องเจรจาอะไร พูดกันน้อยๆเอาไว้ดีกว่า บริวารหรือบุตรหลานจะอ่อนแอเจ็บป่วย หรือถูกข่มเหงรังแกได้ง่าย ลัคนาราศีสิงห์ วันนี้ท่านจะได้เงินสดก้อนใหญ่โดยสุจริต ซึ่งอาจเป็นเงินที่ได้จากการเสี่ยงโชคก็ได้ อย่างไรก็ดี ท่านควรดำเนินธุรกิจโดยหลักจริยธรรมและคุณธรรม ประกอบวิชาการอันจะเป็นประโยชน์ จึงจะเป็นลาภเป็นผลถาวร บริวารชาวต่างชาติจะดื้อดึง และอาจทำให้ท่านเป็นทุกข์ได้ แถมเรื่องรักๆใคร่ๆก็ไม่ราบรื่นเท่าที่ควร ลัคนาราศีกัน วันนี้ท่านมีดาวพฤหัสบดี โคจรในเรือนการงาน งานเกี่ยวกับหนังสือเอกสารหรือความรู้ประสบการณ์ของท่าน จะใช้ให้เป็นประโยชน์ในงานปัจจุบันได้มาก ซึ่งรวมถึงการสอบข้อเขียนต่างๆ ก็จะสมหวังเช่นกัน แต่ท่านอาจตกม้าตายในเรื่องหลักเหลี่ยมเล่ห์กลของพวกมิจฉาชีพหรือพวกโจรต่างๆ ลัคนาราศีตุล วันนี้ท่านจะพบเห็นหรืออยู่ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงทางการเงินอย่างรวดเร็ว เช่นเงินแชร์ที่หวังว่าจะไม่ได้กลับได้เร็วขึ้น อย่างไรก็ดีความวุ่นวายในเรื่องเงินทุนหรือหลักทรัพย์จะเพิ่มขึ้น ทางรั่วไหลในเรื่องของรายได้ก็มีไม่น้อยเหมือนกัน และการเจรจาทางธุรกิจอาจต้องมีเพศตรงข้ามช่วยชี้นำลู่ทางให้ ลัคนาราศีพิจิก วันนี้ท่านจะซื้อหาเครื่องมือเครื่องใช้ หรือเครื่องอำนวยความสะดวกที่ล้ำสมัยมาใช้สอยภายในบ้าน ไม่ควรใจอ่อนเชื่อคนง่ายเกินไป เพราะอาจเกิดเรื่องร้อนๆและผิดใจกับเพศตรงข้ามที่คุ้นเคยเข้าก็ได้ จะสนใจและเป็นกังวลกับลาภหรือผลประโยชน์ของตนเองเป็นพิเศษ การลงทุนได้ผลตอบแทนที่ดีเกินคาด ลัคนาราศีธนู วันนี้ท่านจะพบกับญาติพี่น้องของท่าน มีท่าทีแข็งก้าวและพวกเขามักจะเสียรู้คู่แข่งทางการค้า ควรระวังข้าวของเก่าๆ หรือเครื่องรางของขลังจะแตกหักเสียหาย หรือสูญเสียทรัพย์สินที่ใช้เทคโนโลยีสูงๆ หรือบางทีท่านซื้อของใช้ล้ำสมัยมา แต่กลับใช้ไม่เป็นก็เป็นได้ ผู้ที่ทำงานกับราชการจะสูญเสียผลประโยชน์ ลัคนาราศีมังกร ท่านจะพยายามค้นหาข้อเท็จจริงในเรื่องแปลกๆใหม่ๆ แม้เรื่องอื่นจะไม่ค่อยดี แต่ลาภทรัพย์ของท่านยังพอไปได้ สิ่งใดที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ก็จะได้รับเข้ามาอย่างน่าประหลาด ธุรกิจยิ่งหมั่นติดตามงานมีโอกาสเจริญก้าวหน้า คู่ครองคนรักมีเรื่องที่จะต้องห่างจากท่านไปไกลๆ หรือทำให้ท่านหงุดหงิดได้มาก ลัคนาราศีกุม วันนี้ท่านจะโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัย บ้านช่อง อาคารเรือนโรง อสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ระหว่างนี้แม้ถ้าจะมีคดีความก็จะชนะ เพื่อนบ้านหรือเพื่อนร่วมงานจะให้กำลังใจในความทุกข์ยากที่เป็นอยู่ จะเป็นคนที่มีความกล้าหาญหรือเอาจริงเอาจังกับเรื่องที่ท่านสนใจ มีเกณฑ์จะได้ตกแต่งบ้านด้วยงานศิลปะที่สวยงาม ลัคนาราศีมีน ท่านอาจจะเผลอใจหรือไม่ระมัดระวัง ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เป็นอันตรายแก่สุขภาพ พลานามัยของตนเอง งานด้านศิลป์และการบันเทิงในรูปแบบใหม่ๆ จะช่วยผลักดันงานให้ผลงานของท่านเด่นขึ้น ยวดยานพาหนะอาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทาง แต่ก็มีเรื่องขลุกขลักเล็กๆน้อยๆ ระหว่างเดินทางพอเป็นสีสัน เรื่องราวของดวงชะตาชีวิตอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกผู้ทุกตน โปรดใช้วิจารณญาณในการติดตามรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลขเสริมดวงเพื่อเป็นกำลังใจ ให้เราได้ทำคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ มาให้ท่านได้รับฟัง